สบายดีเด้อเนาะสบายดีเบิดสุขูสุคนสบายดีตอนเช้ายินดีต้อนรับเข้าสู่สองสาววันลั่นทุ่งเด้อเนาะ ตื่นมาบรรยากาศมื้อนี้ครึมๆพี่น้องเนาะ บรรยากาศดีอยู่คันแม่นว่าอยู่บ้านก็เหมาะอยู่เนาะแต่ว่ามื้อนี้สิเดินทางก็เลยบ่อยากเหมาะปานใด ย้านฝนตกห้ามในใจหนึ่งแต่ก็ ท่องเอาไว้ในใจว่าบ่ให้มันตกเนาะ มื้อนี้ซุมเฮาสิออกเดินทางไปบ้านน้องหมิงน้องหากเด้อทุกคนเนาะสิไปบ้านน้องบัว บ้านน้องบัวหลวงเนาะ เมืองชนบุรีแขวงสะหวันนะเขตจ้า อันนี้คือ เครื่องที่เฮาเตรียมสิไปเนาะ อันนี้ปลาแดกของป้าแพงบ่ ป้าถูกปลาแดกแล้วสิบ่ขวบบ่แตกบ่
ยังให้บริไปบ่มาฝากบ่
เดี๋ยวซ้อนสิให้เบิ่งเนาะว่าเครื่องของมีหยังแหน่ที่เฮาเตรียมไว้แต่เมื่อคืนนี่ เมื่อคืนนี่ตะกี้ว่าสิถ่ายคลิปสุดท้ายไลฟ์สดแล้วเฮาผัด
โอนมาเลยจ้ะ
บ่ได้อัพวิดีโอลงเนาะเอาลงแล้วมันบ่ได้บ่นะ
เสียงจ้ะ
หาเว้าให้ตกใจ อันนี้คือขนมเนาะทุกคน ขนมที่เฮาแพ็คไว้เมื่อคืนนี่ ขนมตัวแพ็คนะ สามกับปิดเนาะ ได้หาสิบ หาสิบกว่าถุง
เริ่มเลิกฉันค่ะ
แต่ว่าแบ่งให้อันซิมอนพรใส่เมื่อกินน้ำค่ะเขาเจ้าแพ็คเนาะ
แม่ไปส่งไข่แม่เด้
และนี่ยังเหลือหาสิบถุงมีสองขนมเนาะอันนั้นเป็นใส่บักขามกวนหรือว่าใส่บักนัดกวนก็มี
เก่ง
อันนี้ก็เป็นช็อกโกแลตเนาะ บ่ได้มีเท่านั้นทุกคน แล้วก็มีอันนี้นำเนาะในนี้นะสิมีมาม่ามีแป้งนัวแล้วก็มียาสระผมมีสบู่เนาะมีแฟบ อยู่ในถุงเดียวกันอันนี้มาม่าถุงละสิบห่อเนาะ มาม่าหาแก๊สแต่ว่าที่ให้น้องหากนะบ่ได้แกะเนาะยังเป็นแก๊สอยู่คือเก่ากับปิดขนม ก็แล้วแต่อันเจ้าภาพเพิ่นว่าจั่งใดซ้อนก็เฮ็ดตามนั้นเนาะทุกคน อันนี้ก็คือมันเครื่องของนี่ซ้อนน่ะเป็นคนไปซื้อมาให้เนาะแล้วก็เป็นคนแพ็คให้ไปส่งให้แต่ว่าเงินที่ซื้อน่ะบ่แม่นเงินสวรรค์เนาะ ก็เป็นเงินแบบอันผู้ใหญ่ใจดีเพิ่นสินะทุกคนเนาะบ่ได้ประสงค์ออกนามจ้ะเนาะ สวรรค์ก็เป็นสะพานบุญ ซอยเพิ่นซื่อๆเนาะซอยแบบซอยๆกันหั่นน่ะ ก็เป็นคนเอาไปให้แพ็คนั่นนี่เนาะ แต่ว่าเงินบ่แม่นของสวรรค์เองเด้อจ้าบ่ได้แอบอ้างแม้แต่นิดเดียวเนาะ ฟังไว้บนนี่เลยเนาะ บัดแล้วล่ะมีคนเว้าจ้อๆแจ๊ะๆ ว่าข่อยในแอบอ้างนั่นนี่เจ้าก็อย่าหาเว้ากับข่อยเลย อันนี้เป็นแฟบเนาะ อันนี้นะมันเหลือกันแล้วก็เดี๋ยวไปเบิ่งว่าอันนี้ก็สิถือไปนำพี่น้องบ่ได้เอาไว้กินเองดอก <laughs> จากนั้นพัดสิว่าซื้อมาบักลายนั่นนี่คือแบบ อันนี้นะมันแบบมันยังเหลือเด้พอมาม่ามันเบิดไปเนาะก็เลยบ่ได้แพ็ค
สมมุติเราไพ่บ่ได้ก็ จังเอานี่ให้น้ำลัง
เออแล้วก็สิอันนี้ก็ถือไปนำเบิดเนาะก็ถาเบิ่งว่าคนสิมาหลายส่ำใดเนาะหรือว่าจั่งใดเพราะว่าอันเฮาไปนี่เฮาบ่ได้แจกเบิดบ้านเนาะบ่ได้แจกเบิดหมู่บ้าน สิไปแจกแต่อันคนงานที่มาดำนาหั้นนะแต่ว่าลูกละหลานเอื้อยเอื้อยน้องเขาก็หลายคนอยู่เนาะแม่นเขาเจ้าลืมเฮาเบิดแล้วบ่ <laughs> เนาะ
ไปมีชั่วโมงเช้าเช้านั้น
เออย่านว่าบ่ได้เบิดเท่านี้เด้พี่น้องเครื่องนะอยู่หลังรถอีกเนาะมีกล่องเสื้อผ้าสองกล่องที่ฝากมาแต่ไทยแน่แล้วก็ของสาวแสงเก็บไว้แน่เนาะแล้วก็มีพัดลมอีกสองโตวแล้วก็มีแผ่นโซลาร์เซลล์ยังทันได้ซื้อซ้ำยังอยู่ห้านอยู่สิออกไปเอาอยู่นี่แหล้วเนาะเพราะมันเป็นทางผ่าน เตรียมพร้อมแล้วก็สิเดินทางเนาะมื้อนี้ผู้ใดสิไปนำเฮาแน่สบุญ
ไป
โน
สบุญไปบ่หาสบุญสิไป
ไปที่เลี้ยงงัวแล้วก็ยังว่าอีเมยคันมึงไปแล้วแม่มึงบ่ไปคันแม่มึงไปแล้วมึงอยู่เรา
<laughs> สรุปก็คือน้องทำน่ะบ่ไป เอาบ่ไปหาไอ้จอยโตติเฮ้ย
กลับไปกรุงเทพนะ
เป็น ไปแล้ว
ไปแล้ว
เราบอกว่าอาทิตย์หน้าสิไปหรือว่าอาทิตย์ที่แล้ว
เราจะไปที่ออก
น้องทำกับแม่ก็บ่ไปเนาะแล้วบ่าวก็บ่ได้ไปนะบ่าวโลกหญ้าแสดงว่าไปแต่สวรรค์เสมยอำมาลาเท่านี้ติ
เอาไม่เอาไม่
โอ้ยสามคนรู้สึกแหววๆ
ทางไปนะ
พัดสิไปทางใหม่ซ้ำ
ทางไป
คิดดีแล้วบ่บ่ไปนำกันติ
<laughs>
ให้แม่ไปนะ
อืมไปนะ
เออ
น้องสิไปนำ
ปุ่นนะคันแม่ไปแม่ไปนำ
คันเพิ่นแม่เพิ่นบ่ไปแล้วเพิ่นสิบ่ไปไปไปกับข้อยสิดูแลเจ้าดอก
เฮาสิแถถามไอ้จอย
ไปเมยก็ไปคือกัน
ถ้าเราไปกรุงเทพแล้วเฮาจังสิบ่ไป
เชิญตามไม่ไป
ไป
ถ้าเราบ่ตอบเลยค่ะ
บรรยากาศครึ้มๆเดะไปสามคนรู้สึกแปลก
ไปไปไปฟังมันก่อน ฝนก็สิตกพอฝนโอ้
บ่ได้ออกเลยวันจะเบิ่งฝนนะ
ๆสิมาตกหยังมื้อนี้ฝนเอาหัวสิงไคไปปักเร็วสะบุญปักหัว
คึมาคึมาหมดมาหมดมา
ป้าคันแรกฝนแห้งก็สิตกแห้ง
สิงไคให้แหน่ เฮ็ดจั่งใดเช้าจั่งสิเซากำลังพากันกินข้าวเช้าอยู่กับ
ปากกับหัว
น้ำยังสอบก็หัวกุ้ง
ก้อยกุ้ง บ่ได้กินแต่โดนๆแล้วเดี๋ยวนี้มื้อหน้าก่อนสิไปหามาป่นเราอยากอยู่คันแบบป่นน่ะป่นแล้วไปคั่วนะแหม
อืมก็ขว
เอาหมอที่ใครติดใส่หมกกุ้ง
มันจะโตยังไง
กินข้าวเช้าแล้วก็สิออกเดินทางจ้าเนาะเบาหมีบ่ได้ไปพี่น้องหลายคู่หลายคนก็อยากให้เบาหมีไปเนาะเราบอกว่าเออถ้ามีโอกาสอีกเทื่อหน้าแบบว่าพังเบิ่งก่อนมื้อนี้เราบ่ว่างเดะเราสิขึ้นสวรรค์เนาะ
ให้มันลอยขึ้นน้ำผัก
พอเราพาไปพามา
อืมเมื่อแล้วเพิ่นมาแต่เช้าแล้วเพิ่นก็เมือคันมีบางเทื่อคันได้ไปก็อาจสิเป็นเทื่อหน้าอีกเราว่าซี้นะเนาะ หลายคนก็อยากให้ส่องใหญ่ๆไปถ่าย มื้อนี้อำมาลาไปพี่น้องก็ใหญ่อยู่ส่องเนาะ เบ้าหมีบ่ได้ไปจ้า เพราะเราสิบ่ค่อยมักไปถ่ายคลิปข้างนอก โดยทั่วไปแล้วก็คือมีแต่ อยู่เฮือนเนาะ อยู่กับครอบครัวนั่นนี่ ส่วนน้อยเลยบ่กี่เราออกไปนอกแล้วถ่ายคลิปเนาะ
เราบ่ค่อยไปถ่ายคลิปข้างนอก
หักถ่ายก็บ่มีคนเบิ่งแล้วอะ
เวลาก็ถ่าย เวลาบ่ค่อยถ่าย
อืม ไปแล้วก็คือไป บางเทื่อ
มันกิน
ฝนกำลังลงเม็ดแล้วบ่เจ้า
มาแล้วพี่น้องก่อยของแซ่บ
อาเซินแซ่บจ้า
ตัวห้องหยำน่าเค็ม
แต่ว่าวังกี้นี่ ความจริงนะมื้อคืนนี่โทรหาเขาเจ้าพี่น้อง โทรหาทางเอื้อยกั้ง
ๆลูกก่อนหน่อยจ้ะ
แล้วก็น้องมิง แต่ว่าโทรบ่ติดเนาะ ตอนทำอิฐนะโทรติดอยู่แต่แบบว่า มันบอกว่าติดสายแล้วเขาเจ้าก็ไปโทรกลับเลยเด้
บ่
อืม แล้วตื่นมาก็ยังโทรหาบ่ได้อีกก็เลยให้อัน
เขาลืมแล้วแสดง
น้าสาวอันนั้น แล้วเขาก็บ่ได้ออดเลยเด้
บ่
อืมจะว่าเงินเบิดเลยจังได๋ หักมือก่อนนะเพิ่นก็ยังแชทมาหาสวรรค์อยู่เนาะ ซอนเลยถามว่าร้อยรถถีบเจ้าน่ะเจ้าขี่หมุนละบ่เพิ่นเลยตอบว่ายังเฮาไว้อยู่เทิงเฮือนผู้ทันขี่ว่าซั่นทุกคน รถถีบนั้นน้องมิงนางเอาขึ้นไว้เทิงเฮือน
เอาคุณไปทำงาน
เมื่อกี้ก็เลยโทรหาน้องหากเนาะ น้องหากว่าอยู่อยู่สวรรค์บอกให้ต้มไก่ถ่า
ต้มไก่ไปขายเด้อเราอะ
พอโทรหาไผบ่ได้ยังดีอยู่ได้บอกเขาเจ้าว่าสิไปหานั่นนี่
อืม มา
เอาหูจักหน้าเอ้ยกั้ง
ไอ้ก้าวออกมา
อ้า
มาเลย
ฮ่าฮ่าฮ่าไม่ได้ไปฮ่าฮ่าฮ่า
มันคือเป็นแบบนี้สุบเจ้าเบิ่งติ
นั่ง มือแหละมึงกำอ่ะ
มืดดำกำปี้มาแล้ว ฮะ เธอจะเป็นแบบนี้ไม่ได้นะ บัดมื้อวานนี่นะ แดดแจ่งแจ่ง กะอูซาว่าไปไวเลยได้นี่ก็คือเมื่อวานนี่ก็ว่าแดดเนาะ แดดหัวใหม่หัวจี้ก็เลยว่าไปมื้ออื่นนี่แล้วพายุสีขาววันที่สิบห้าค่ะวะ มืด
เริ่มข่าวแต่เมื่อนี้
มื้อนี้วันที่เท่าไหร่วะ
สิบเอ็ด
ท่านอยู่ดอกมื้อนี้กะ สิบเอ็ดเอื้อย เบิ่งในผู้คุณหนูอำมาลานะคะ กำลังถอดรำหนวดชีวิตเราอยู่
เจ้าก็ถือว่าให้แห้งไม่ได้อะ ไม่อยากครับ
แซ่บ
มาได้กินข้าวเอื้อย ข้าววันอะไรทำ
ห้องอามาลาก็มีด้วยนี่
กินให้ชงให้ปลาบุญกินหน่อยเด้อใส่น้ำหลายๆที่มันก็หวานตัว ใช่ปะ
มันจืด
ส่งจะเหี่ยด่า เดี๋ยวดึงจะส่ง
<laughs> เมื่อไหร่เธอจะเลิกดึงส่งในด่างนะ <laughs> ดึงแต่น้อยจนใหญ่
ของก่อนของน้ำห้อน
เป็นน้ำเจ้านั่นแหละบ่ไปน้ำข่อยพ้นอย่างอยากตกนะแต่เก่าไปทางใดเจ้าก็หาวดองดอง
ของน้ำห้อนเนอะ
เฮาอยากไปอย่างเดียว
มาแล้วมาแล้วมาแล้วพี่น้องโอ
น้ำห้อน้
ย มันบ่แห้งดอกมันซ้ำนี่แหละ สบุญปลาหัวซิงไข่ให้แหน่ <laughs>
อืม
แม่นข้าเจ้าออกไปดำไห้ดำนาเบิดละบ่เด้พี่น้องเอ้ย
ไปแล้ว
น้องหากว่าบ่ฮู้จักหน้าน้องหน้าเอ้ยแหง
ไม่เห็นนะไปแล้ว ของแบบงา
ขนาดข้าเจ้าอยู่บ้านเดียวกันเด้อฮะเนาะ
ไปสิเป็นห่วงว่าทุกอย่างเกี่ยวกับคน คนหูจัก
เด้เศร้าละ
อันนี้มันกาแฟหรือโอนตินเหรอ
อันนี้มันเป็น กาแฟ
บ่
กาแฟอันนั้นนะค่อยอ่านก็ยังฮู้เพิ่นสิส่ง
กาแฟก็อยู่เที่ยงปะลุง
เพิ่นสิส่งกาแฟให้ป้าบุญค่ะเออเยี่ยมเยี่ยม โอ้โหจักความเติบ เอาบ่วงมาคนเด้อค่ะ เจ้ามักกินบ่ทำ
น้ำจะห่อนบ่ห่อน
<laughs> เอามือจุ่มลงไปเบิ่งดูทำ <laughs> โอ้ได้กินอยู่บ่สมุนว่าดอกเพิ่งจากการส่ง
ของเอาอยู่ได้
เยี่ยมล้างทงล้างทง
ล่างทงสิเอาเฮ็ดยังหง
มันขายป่า
มันมีพออยู่นะ
ปลายัง
ขายลูกป่า
บ่เหลือ
อืม
มีพออยู่
แก้วจ๋า วันจ๋านกแก้วก็อยู่พู
เอ้า
นี่ดิเพิ่น
ส่งให้เหรอ
ขอบใจเด้อทำ
มันบ่บุ
ส่งให้ข่อยหน่อยติ
บ่
ข่อยสิเอามาแทนดอก
มันเหลือห่อสุดท้ายเลย
เจ้าคือกินเบิดไว้แท้
ปล่อยพ่อแล้ว
มีแค่สามห่อ
น่ะดิหันก็ส่งสอง
ปล่อยพ่อแล้ว
เบิดแล้ว
ข่อยก็อยากเฮ้ย
มันมีห่อสองห่อหนึ่ง
ข่อยก็อยาก ให้กินคนละครึ่งซะข่อยกับเจ้า
มันมีสองห่อ บ่
เจ้าคือใจดำแท้ บ่
เราให้มาสี่ห่อ
มาให้มาสิครับ
บ่แล้วปั่นกัน เจ้ากับข่อยน่ะกินนำกัน น่ะ ข่อยสิซื้อมาแทนเอามื้ออื่นคันเจ้าให้กินนำ
แค่สิบห่อ
ผู้
บอก
มันอยากโพดอยู่ <laughs> อู้ยมีแต่อยากได้กำไรน่ะ
เจ้าไปเบิ่งก็ไอ้ไอ้จอยตอบแชทเขาแล้ว
อืมไป
จอยตอบเสร็จแล้ว
คันไอ้จอยเพิ่นบ่ทันไปไทยนะเพิ่นสิไปนำเพิ่นว่า
เจ้าจ้องจ้อง
เขาว่าแนวใด
ไพ่ตอบไพ่เสร็จมาตั้งตั้งตั้ง
บ่แม่นไอ้จอย
ไป
ไอ้หากบ่
อิหยังวะจัก จักถ่ายอิหยัง จับแล้วก็วืบแล้วก็ถ่ายแจกเลย ผ่าปวดหัว
มาเบิ้ง
<laughs> บักจอย
เขาไปเขียนว่า แม่ยินเสียงจังช่องบ่ายเสือ
น่ะ ในหันนะยังขนมปิดสองปิดเนาะแล้วก็มาม่ากล่องหนึ่ง เดี๋ยวเอาไปซื้อเพิ่มอยู่ปักซองอีก แล้วก็มีมุ้งมีพัดลมเนาะ อันนี้กล่องเครื่องสีฝากมาแต่ไทย ไปแก้น้ำกันอยู่พุ่นเนาะ บ้านน้องหา อันนี้กล่องเสื้อผ้าซอแสง เต็มกล่อง
ฮ้อนที่
มันยังฮ้อน <laughs> ต้องทำส่งโอนตินให้กับประบุญเพิ่นถามอีกแล้วว่าป้าจะสิกินอยู่บ่น้ำอันนี้เพิ่นว่า
ฮ้อน
ก็กินแล้วเนาะ เขาเจ้าแซนมาบอกว่าฝนแห้งอีกเลยพี่น้อง
คน
สิได้ไปบ่นี่หึ แต่ตาเราสิด่าสิปล่อยเฮาเถอะเด้ แบบว่าสมมุติเราไปกับเวลาสองคนแล้วก็สิปล่อยประมาณว่า แบบว่าฝนตกก็ยังพามานั่นนี่หั้นนะ
อืมแต่ว่ามีน้ำแข็งนะ
ให้คอยกินแล้วคอยก็อยาก ให้คอยกินได้คำนึง เบิ่งถ้าเบิ่งเด้อว่าน้องทำนะสิมีน้ำใจบ่
อืม
<laughs> อย่าว่านะให้ตอนออกชื่อนี่นะกินเบิดละได
ฮะ
กินเบิดละได
ฮะ
อุ้ยมันเหี้ย ขอบใจเด้อ
ฮะ
<laughs> เอา คือเอาให้ซะ ฮะ เอาซะ
บ่ให้กินเบิดเลย
เอา
กินอึกหนึง
ให้ตัวกินก่อนอึ้งหนึ่งเขาสิกินเบิด
ฮึ อีกหนึ่งก็อึก
ผู้หาอึกผู้บอกว่าอึกเดียวอึกเดียว
เพื่อจะนับแขน
ห่างใคร
เบิด
เบิดแหละ
เต็ม
สมมุติแซ่บอยู่ อืม แซ่บบ่ แซ่บอยู่
เห็น
แซ่บอยู่
กินบาเดียว
เอาบอสิซื้อมาฝากเอาอยู่สิซื้อมาฝาก ฮะ เอาอยู่ เอาไหม
เสียบอยู่บัดเอาบอเป็นจะหมด
<laughs> แบบว่าซื้อให้ฟรีเนี่ยเอาอยู่ เอาบ่เอาเอา โอเคสาวซีซื้อมาให้เราก็ <laughs> เฮ้ยตัวอย่าสเตียวของเราได เอา
งูมาเบิดเบิดแล้ว
อูโลออกลวงขนาดมึงเนี่ยผู้ ว่าเรามากินอึกเดียว
สองอึกนี่
อืมบอกได้หน่อยมันสวยโอกาสขนาดเลย
กี่บาทเบิด กี่เบิดบาทเบิด
แสบบ่ แสบบ่ฝากคอยซื้อ
ห้องกระเป๋าลมเลยแก้ว
เจ้าเจ้าฝากคอยซื้อไหมเจ้าฝากคอยซื้อไหม
ห้าสิบบาทเลย
โอ้อันนี้มันร้อยห้าบาทผู้ร้อยสิบบาทอันนี้ค่ะ มันจะฝากห้าสิบบาท
บาทกิน
อืมอยากยังยังยอมซื้อเลย
สองอึกเบิด
อืม เบิร์ดสุดท้าย ล้างแก้วเลยติอือ
สองอึกเบิด
โอ้แสบนัวบ่
สองอึกเบิด
น้องนะ นั่งถ่าอำมาลาอยู่กับคุณนายเหมยค่ะจะสิแล้วตอนจักโมงนี่นะ ไวๆนะสุขเจ้า แต่ละคนผู้หนึ่งก็ห่างกระตื่นอำมาลาท่านก็มาปลุกเอาวังกี่นี่ สะท้อนตื่นแต่หาโมงผู้เนาะ ดีนะที่แพ็คของไว้แล้วแต่เมื่อคืน
ไปฉันแหงเล่นฮะ
คันสั่นตื่นมายามมื้อเช้าแห่งสิมาเฮ็ดนางง้อมง้อมบ่ายก็จะได้ไปหรือบ่ ดีจะมีเด็กๆซอยเนาะอหย่าง อันเนี้ยมาแซ่บบ่ ข่อยทูเขียวแล้วข่อยแล้วบ่อยากกินอย่างอื่นเลย
มีใส่ช็อกโกแลตนำ
สิได้ขออนุญาตลาแล้วเด้อเนาะขอบใจเบิดสุขูสุคนที่ติดตามแล้วก็เป็นกำลังใจให้สวรรค์เด้อพี่น้องเนาะจังใดก็ฝากกดไลค์กดแชร์แล้วก็ฝากเบิ่งโฆษณาให้ในเด้อเนาะฝากเป็นกำลังใจให้แนวเพื่อเฮ็ดคลิปต่อๆไปไปแล้วสบายดี มันเฮ็ดได้สบายดีไหม
สบายดี
อืม